โดนฟิลเลอร์ปลอมมานะครับซิลิโคนเหลวหมอเคยตรวจเนี่ยก็คือตัวซิลิโคนเหลวเนี่ยอมเส้นประสาทไว้หมดแล้วไว้เต็มเลย ฉีดคางมาเป็นก้อนย้อยไม่เป็นทรงผมขอเตือน คุณโดนแล้ว สวัสดีครับหมออาร์ตนะครับ The Art Clinic นะครับก็ปัจจุบันนะครับมีเคสเข้ามาปรึกษาในเรื่องของการฉีดสารเติมเต็มที่คางนะมา มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีทั้งในกลุ่มของฉีดสารเติมเต็มที่เป็นของแท้นะครับฟิลเลอร์แท้นะครับอันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับก็สามารถแก้ไขได้นะครับแต่ว่าในกลุ่มที่2เนี่ยที่อยากจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับก็เป็นการฉีดสารเติมเต็มที่ไม่สลายนะครับหรือพูดง่ายๆก็เป็นพวกฟิลเลอร์ปลอมซิลิโคนเหลวนะครับถ้านานกว่านั้นก็เป็นไขมันปลาวาฬนะครับทั้ง3อย่างนี้นะครับก็เราเรียกรวมๆว่าเป็นซิลิโคนเหลวเมื่อเราฉีดสารนะสารเติมเต็มเข้าไปในร่างกายนะครับแล้วสารนี้มันอยู่นานไม่สลายเนี่ยร่างกายจะพยายามสร้างนะครับเนื้อเยื่อมาหุ้มสารนั้นๆนะครับก็คือเป็นแคปซูลนะครับหรือเราจะเรียกว่าเป็นพังผืดก็ได้นะครับคือถ้ามันอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เป็นแคปซูลนะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันมีอยู่นานเกินไปนะครับมีการเคลื่อนมีการ ย้ายที่นะครับตัวแคปซูลเนี้ย ทีแรกมันอยู่ตรงนี้นะพอมันย้ายที่มันก็ไปสร้างแคปซูลใหม่ย้ายที่อีกก็ไปสร้างแคปซูลใหม่นะครับบางทีไม่ได้ไปอย่างนี้อย่างเดียวก็ไปทุกทิศทางนะครับก็เกิดการดึงรั้งนะครับมีการพอขยับหน้าขยับอะไรพวกนี้นะก็ดึงรั้งเกิดการเบี้ยวผิดรูปนะเป็นก้อนนะเวลาเราพูดเรา แสดงสีหน้าเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นรอยบุ๋มนะครับหรือบางคนเนี่ยโอ้ไม่ได้ฉีดแค่คางนะครับฉีดลามไปจนถึงกรอบหน้าเลยนะครับหมอเคยตรวจเนี่ยก็คือ ตัวซิลิโคนเหล่านี้อมเส้นประสาทไว้หมดแล้วไว้เต็มเลยนะครับ คนที่ฉีดมาแล้วนะครับไปโดนฟิลเลอร์ปลอมมานะครับซิลิโคนเหลวหรือไขมันปลาวาฬถ้าอยากแก้ไขนะครับก็แก้ไขได้นะครับแต่ว่าอยากให้เข้ามาปรึกษากันก่อนก็เลยอยากจะเตือนกันไว้นะครับในเคสที่ ถ้าจะฉีดนะฮะสารเติมเต็มนะครับเข้าที่บริเวณใดๆของร่างกายก็แล้วแต่นะครับไม่อยากให้เห็นแก่ของถูกนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เราต้องเสียใจไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับ